It's too close.
อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับของแต่งปืน Fennec นะครับผม อ่าสำหรับปืนราชาระยะใกล้กระบอกนี้นะครับคืออย่างตึงนะครับระยะใกล้นะครับคือดีสุดๆนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็มาแต่งไปเล่นกันได้ผมผมก็แต่งไว้ทั้งหมดสามเซตนะครับในวันนี้นะครับเซตของปืน Fennec นี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเช่นเคยนะครับอ่าแล้วก็มาดูใน skin นะครับผมก็มีอยู่ สองสาม skin นะครับ นี่ skin แรกผมก็ได้มาจาก อ่ากิจกรรมนะครับเมื่อก่อนนะครับที่เขาแจกมานะครับก็ที่ทำกิจกรรมได้มาเมื่อก่อนนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ผมก็ซื้อมาจาก Battle Pass นะครับอันนี้ Battle Pass หุ่นยนต์นะครับก็ skin สวยดีนะครับอันนี้ผมก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็ปืน Fennec นะครับก็เป็นปืนที่ ลั่นกระสุนไวมากๆนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับแล้วก็คล่องตัวสูงนะครับทำให้ยิงระยะใกล้นี่คือหงายท้องอย่างไวนะครับในการยิงนะครับเห็นไหมครับ คือไวมากแล้วก็ damage ก็โอเคนะครับยี่สิบสามนะครับ ระยะยิงก็ถ้าเราเพิ่มมาก็เยอะแล้วครับห้าสิบสองก็คือมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอ่า แล้วก็มาดูในส่วนของของแต่งเลยนะครับแต่งทั้งหมดสามเซตนะครับที่ผมแต่งไว้ให้นะครับ นี่ก็เน้นระยะนะครับ ปืนนี้นะครับ Fennec นะครับระยะคือน้อยนะครับเราก็ต้องเน้นระยะนะครับ นี่ผมก็ทั้งลำกล้องก็ปากกระบอกผมก็จะใส่เป็นเพิ่มระยะทั้งสองอันเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับ สองอันแรกก็จะเน้นอันนี้เลยนะครับแล้วก็ จะคงไว้สองอันนั้นนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนของแต่งนะครับเป็นเลเซอร์ก็ลบแปดนะครับอ่าในส่วนของของแต่งเลเซอร์นะครับแล้วก็ magazine ก็เป็นบวกสิบนะครับ magazine นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายก็เป็น grip หลังนะครับในการติดนะครับ ก็จะเป็นลบแรงดีดแนวตั้งนะครับสิบสามนะครับอืมนี่นะครับในเซตแรกเดี๋ยวผมก็จะแต่งให้หมดทั้งสามเซตให้ดูก่อนเลยนะครับทั้งสามเซตนะครับเดี๋ยวก่อนจะเอาไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเรียงไปนะครับ มาเดี๋ยวมาดูในเซตที่สองนะครับก็จะเอาแค่ ผมก็จะถอดแค่เลเซอร์เท่านั้นนะครับออกนะครับแล้วก็จะใส่เป็นพานท้ายนะครับเพราะว่า จะ การเล่นก็จะต่างกันไปนะครับเพราะว่า แต่งแค่นี้นะครับนี่ถอดเลเซอร์ออกแค่นี้นะครับแล้วก็ ลบแปดตัวกระตุกนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ กับความแม่นยำนะครับเดี๋ยวก็จะเล่นคนละแบบกันเลยนะครับในการเล่นนะครับเดี๋ยวก็อยากรู้ว่าเป็นไงก็ไปดูในการรีวิวในการเล่นตอนท้ายคลิปได้เลยนะครับ เซตในเซตที่สองนะครับอ่าแล้วก็เซตที่สามนะครับก็เป็น เซตแบบติดกล้องเล่นนะครับสำหรับคนที่ติดกล้องนะครับอันนี้เซตติดกล้องนี่ผมก็ชอบเล่นนะครับในการเล่นนะครับเพราะว่าจะยิงง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่าสองอันแรกก็เหมือนเดิมนะครับบวกระยะ damage ไปเลยนะครับยี่สิบห้านะครับแล้วก็ลำกล้องก็บวกสิบนะครับระยะ damage ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับสองอันนี้ก็คือจะคงไว้เท่าเดิมนะครับแล้วก็แม็กก็เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นอ่าอ๋อแล้วก็ใส่กล้องก่อนนะครับเดี๋ยวใครๆจะใส่กล้องไหนก็เลือกได้เลยนะครับใครอยากใส่กล้องไหนนะครับผมก็เป็น ดิดอทห้านะครับที่ผมถนัดนะครับนี่ใครอยากใช้อันไหนก็เลือกได้เลยนะครับตามความถนัดได้เลยครับผม แล้วก็ผมก็จะใส่เป็นใต้ลำกล้องนะครับ นี่ใต้ลำกล้องก็บวก เอ้ยลบสิบสามนะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับอ่า นี่เดี๋ยวเลือกอันนี้ออกไปเลยนะครับอ่านี่นะครับเซตที่สามของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับในการติดกล้องนะครับคือดีมากๆนะครับเซตติดกล้องเล่นนะครับจะยิงง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะบันทึกไว้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะเอามารีวิวในตอนอันที่สามเลยครับก็จะเรียงไปแต่งหนึ่งแต่งสองแต่งสามเลยครับอ่า เดี๋ยวก็มาดูในส่วนของการเล่นของของแต่งหนึ่งก่อนเลยนะครับนี่ เซตแรกนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวใส่ลวดลายนิดหน่อยนะครับเพิ่มความสวยงามเล็กน้อย นี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลยนะครับในเซตแรกมาดูในการรีวิวในเซตแรกว่ามันจะยิงออกมาประมาณไหนนะครับ มาเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย แล้วก็จะเปิดก่อนเลยนะครับผมก็จะบุกเลยนะครับ ไปเลยอ่าบุกเลยนะ บุกเลยนะอืมบุกแล้วนะครับโอ้โห อืมลั่นกระสุนอย่างไวครับ อืมนอนยิงไปที ระยะใกล้นี่แทบไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีอะไรปืนที่จะชนะได้ก็คือหายากมากนะครับปืนที่จะชนะ Fennec ในระยะใกล้นะครับเพราะว่า ลั่นกระสุนไวนะครับปึ๊ดตายเลยนะครับหรือว่าหงายท้องอย่างไวนะครับปืนนี้ เดี๋ยวก็ตั้งป้อมก่อน ระยะไกลไปเลยนะครับถอยก่อนถอยก่อน อ่าต้องรอระยะนี้นะครับถ้าจะให้ยิงแบบคมๆนะครับ โดนไป ใส่กระสุนก็ไวนะครับปืนโอ้โหคือ ไวจัดๆนะครับใส่กระสุนก็ไวแล้วนะครับ อืม ขอต่อยทีโอ้โห โอ้โดนลูกโม่เฉย อืมมาหลบก่อน อืมเกือบเกือบ มามาใครอยากเข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาเลย อืมดูครับ damage ก็แรงนะครับ ลั่นไวแล้วยังยี่สิบกว่านะครับห้านัดตายนะครับอืม ยิงหัวนะครับ แรงมากๆนะครับในการยิงหัว อืมดูการเล่นนะครับในเซตนี้ครับผมก็ถนัดอยู่ประมาณทั้งสองเซตนะครับก็คือถนัดผม ถนัดเซตที่สองนะครับกับเซตที่สามนะครับในการเล่นนะครับ เซตแรกนี่ก็แบบ ก็จะเน้นบุกไวหน่อยนะครับคืออยู่ขึ้นหน้าเลยนะครับในเซตแรกนะครับ ลูกกระสุนหมดว่ะ หยิบปืนก่อนนะอืม ขอยิงหน่อยนะครับ ปึ๊บเอาเอาปืนตัวเองไปกิน อาก้าครับอืม อ่ะจบพอดีนะครับอ่านี่ก็เซตแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันในเซตที่สองเลยนะครับ อ่าเซตที่สองเราก็ถอดเลเซอร์ออกนะครับ เอถอดเลเซอร์ออกไปเลยนะครับแล้วก็มาใส่เป็นพานท้ายนะครับลบแปดตัวกระตุกแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับอ่าเป็นอันนี้นะครับเซตที่สองนะครับเปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับ ก็จะยิงอีกแบบนึงเลยนะครับ จะต่างกันอยู่นะครับแต่อาจจะไม่รู้สึกนะครับถ้าไม่ได้เล่นแบบ จังๆนะครับเพราะว่าการขึ้น scope ก็จะช้าลงแต่ว่า มีความแม่นยำแล้วก็ เวลาปะทะนะครับ คือจะรู้เลยนะครับจะนิ่งนะครับตัวเราจะนิ่งนะเห็นไหมครับเวลาโดนยิงก็จะไม่ค่อยดีด ตัวเราจะไม่กระตุกมากนะครับเพราะว่า เราใส่ลบกระตุกมานะครับลบตัวกระตุกเวลาโดนปะทะมานะครับ ทำให้ยิงระยะใกล้นะครับนี่ เราแทบไม่กระตุกเลยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้โอ้โห โอ้ยเอามีดมาฟันเลยว่ะ ตึงตึงตึงอ่ะเอาใหม่ครับ อืมระยะใกล้นะ ระยะใกล้นะครับ อย่างเทพนะครับ ปืนเทพเจ้านะครับระยะใกล้นะครับ หาปืนที่จะมายิงสู้คือยากนะครับปืนนี้นะครับในระยะใกล้นะ ยิง ยิงก่อนเลย อืม ไปยึดจุดก่อนตรงนี้ อ่ะไปไปลุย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 ขึ้นหน้าอย่างเดียวครับเรา อืมเป็นเด็กนะครับต้องขึ้นหน้าดีวะ ไป นะครับระยะไกลนะครับถ้าไม่เพิ่มระยะ damage ก็ damage ก็จะน้อยนะเมื่อกี้ก็จะถ้าผม ยิงจริงๆนะครับถ้าไม่เพิ่มระยะ damage ก็จะเหลือสิบสองนะครับแต่พอเราเพิ่มมาจะจะขึ้นไปสิบห้านะครับสิบหก สิบแปดเลยนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับทำให้ยิงระยะไกลแบบ แบบเมื่อกี้นะครับทำให้เรายังยิงตายตายไวอยู่นะครับ อ่ายิงลากหลังเลยนะครับจังหวะนี้ อ่ะอ่ะ ลอดรูลอดรูอืม เดี๋ยว มามา ลอยหลังซะเลยนะครับ นะครับถ้าเราบุกไวนะครับ เพื่อนก็จะได้เปรียบนะครับถ้าเราบุกมานะครับนะครับเราก็จะดักเพื่อนอ้าว โอ้กำลังจะ กำลังจะมันเลย อืม เอาใหม่ครับเราบุกทะลวงอย่างเดียวครับ ทำแต้มให้เพื่อนครับอ่า สามคนเฉย เออ โอ้หลายคนเกิน เอาใหม่เอาใหม่ ไปครับเราเน้นบุกนะครับคือขึ้นไปแล้วต้องยิงให้ได้สักคนสองคนนะครับ อ่ะไป อืมอ่ะไปสองคนแล้ว เอ้ยเฮ้ยโอ้โหโชคดีมากครับจังหวะนี้จบพอดีนะครับก็ชนะไปนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูในเซตที่สามนะครับเซตที่สามผมก็จะเอาไปลง เป็น frontline แทนแล้วกันนะครับ เบื่อยึดจุดแล้วนะครับ อืมโนอ่ะมาดูในเซตที่สามเลยนะครับนี่เราก็โหลดมาจากที่เราเซฟไปเลยนะครับในเซตที่สามมา นี่ก็ปากกระบอกก็เพิ่มระยะ damage อยู่แล้วนะครับก็เซตนี้เลยครับไปเดี๋ยวก็ไปสุ่มด่านก่อนครับ ปึ๊บได้ด่านเรือนะครับอ่าด่านเรือก็โอเคเลยนะครับสำหรับ Fennec ติดกล้องด้วยนะครับอ่าได้เปรียบแน่นอนนะครับ ด่านเรือนะครับมีจุดดักจุดหลายๆจุดนะครับแล้วก็ระยะก็ไม่ไกลนะครับ ไปเดี๋ยวเราลุยตรงร่องนี้เลยนะครับเราจะได้เปรียบนะครับดักตรงนี้เลยแหมหนึ่งแมะ แปะหนึ่ง อืมสองศพ ออกไปก่อนอยู่ตรงไหนแม่ ศพอยู่ตรงไหนวะอยู่ฝั่งนี้แน่เลย นั่นไงสองคนเลยอืมเดี๋ยวตั้งหลักก่อนอืม เดี๋ยวเดี๋ยวด้านข้างมาวะ แน่เขายังไม่รู้นะว่าเราบุกมาตรงนี้นะครับแต่ทางนี้รู้แล้วนะครับ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โห ยังยิงโดนอีก แม่นจัด โอ้โหสไนดักนี้เลยโหโหดเกิน เอาใหม่เอาใหม่ ไปเกิดใหม่นะเพื่อน เนี่ยเราดักมั่งครับโอ้โหฝืดโอ้โหฝืดจังหวะนี้มือฝืดโอ้โหมากัดเลย เฮ้ยเครียดเลยนะจังหวะนี้มือฝืด ไอ้พลาดเลย อืม โอ้โหระเบิดแก๊สหึงเลยตรงนี้ระเบิดแก๊สเน่านะครับ อืมเข้าโอ้โหโดนสไนว่ะ โอ้โหเขาตั้งแซมด้วยนะ แม่เราปล่อยเครื่องบินด้วยนะ โทษทีพี่ไม่มีน้อง อืมสองศพเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดักตรงนี้ก่อนนะ ให้ป้อมปืนหายก่อนครับอ่าป้อมปืนหายแล้วนี่เราก็ลุยเลยครับ ยิงง่ายมากๆนะครับในการติดกล้องเล่นนะครับคือสำหรับ Fennec นะครับ ลองได้ครับผมใครสนใจเซตไหนนะครับก็ถนัดไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ สำหรับแต่ละคนนะครับตัวสุดท้ายนะครับดักตรงนี้ดีกว่า ออกมาไหม ออกมาไหม ออกมาด้วยตัวเดิมเลยนะครับอ่าก็จบไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวนะครับ Fennec ทั้งสามเซตนะครับ ใครชอบเซตไหนก็เอาไปแต่งเล่นได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับผมก็ถนัดไม่เหมือนทุกคนเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God They all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.